บ คำถามที่มีเข้ามามากที่สุดในตอนนี้ก็คือ แล้วบังใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้ออะไรนะครับ บังใช้ยี่ห้อตัว V ครับนะ ก็ ก็ไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอกครับ อย่างที่บังได้เรียนไปหลายครั้งแล้วว่า มันก็คือคือกันทั้งนั้นแหละครับนะ บังก็เลยใช้ยี่ห้อตัว V เพราะว่า บังคิดว่ากระป๋องมันสวยครับ คือมันเป็นสีเทาสีดำ มันดูดุดันสวยนะ วางไว้ในบ้านเนี่ยทำให้บ้านสวยครับ เวลาบังเห็นบังก็จะมีความสุข แต่ถ้ามันเป็นกระป๋องสีสีเนี่ย เวลาบังเห็นบังจะไม่ค่อยมีความสุข แล้วรูปทรงของกระป๋องเนี่ย มันมันไม่สวยครับ บางยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อไม่สวย คือมัน มันเป็นโค้งโค้งมนมนมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย บังไม่ชอบบางชอบที่มันเป็นเหลี่ยมๆ มันดูเท่ มันดูแกร่งนะครับ มันเหมาะกับบัง คือบังชอบนะ เหตุผลมีแค่นั้นแหละครับ เพราะว่า อย่างที่เรียนไปแหละครับ มันก็คือคือกันนั่นแหละนะ ราคาเนี่ย ไอตัว V มันก็ไม่ได้แพงครับ มันก็ เออ แล้ว แล้วพอบอกว่าเป็น เป็นเราใช้ตัว V เนี่ย มันดูเป็นฝรั่งไงครับ มันดูเท่ แต่ถ้าคุณใช้ ใช้แบบ น้ำมันเครื่องแบบยี่ห้อไทยๆ จุกรูอย่างเงี้ย มันฟังดูไม่เท่ ก็แค่นั้นเองครับนะ ไม่ต้องคิดมากครับ มัน มันคือคือกันละครับ สำคัญนะครับ ท่านเลือกให้มันถูกเบอร์นะครับ เปิดคู่มือดูครับว่าคู่มือเขาแนะนำเบอร์ไหนนะครับ ท่านก็เลือกตามนั้นนะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเองครับ เอาตามคู่มือนะ แล้วก็จากนั้นเนี่ย ท่านจะใช้ยี่ห้ออะไร มันก็อีคือคือกันนั่นแหละนะ อธิบายไปหลายรอบแล้วว่า มันก็คือคือกันนั่นแหละ ต่อให้ใช้แบบกระป๋องละห้าร้อยกับกระป๋องละห้าพันเนี่ย สุดท้ายมันก็พัง เหมือนกันครับ ไม่ต่างกันในเวลาไม่ต่างกัน ไอ้คนใช้กระป๋องละห้าร้อยเนี่ยเขาใช้ได้ล้านกิโลก็ถมเถไป ไอ้ใช้กระป๋องละห้าพันเนี่ย ไม่ถึงแสนพังก็เยอะแยะนะ มันก็ไม่ต่างกันหรอกครับนะ น้ำมันเครื่องมัน มันก็คือน้ำมันเครื่องนั่นแหละครับนะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับ เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆครับ คู่มือเนี่ยสำหรับกระบะ พี พี วี หรือรถเก๋งรถอะไรส่วนมากเขาก็จะแนะนำ ห้าพัน กิโลเมตรนะครับสำหรับสภาพแบบประเทศไทยนะ ซึ่งเขาถือว่าเป็นสภาพที่ใช้งานหนักครับ แต่ว่าถ้าท่านคิดว่า ท่านมีชีวิตแบบอยู่เมืองนอก อยู่ต่างประเทศในประเทศที่มันเหมือนใช้งานเบาอ่ะนะครับ ท่านจะถ่ายหมื่นโลมันก็เรื่องของท่านนะครับ มันไม่มีใครเข้าไปว่าอะไรท่านหรอกครับนะ จะถ่ายหมื่นห้าสองหมื่นพังไหมครับ ไม่พังครับ เพราะว่าบางเคยใช้น้ำมันเครื่อง หนึ่งแสนห้าหมื่นกิโลไม่เคยถ่ายเลย มันก็ไม่พังครับ <laughs> นะ <laughs> ก็ ก็นั่นแหละครับนะ ก็ ถามบังบังก็ตอบนะ เออ ถ้าไม่ได้ถามบังแล้ว แล้วมันไม่ชอบคำตอบก็ ก็ ก็ท่านก็ไม่ได้ถามไง บังก็ไม่ได้ตอบท่าน บังตอบท่านที่ถามบังนะ อ่ะ ส สรุป สรุปเลยครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ ขอให้มันตรงเบอร์ เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆ อย่างบังเนี่ยก็ประมาณ สามพัน สี่พัน โลบังก็เปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าไม่รู้จะลากมันไปทำไมครับนะ น้ำมันเครื่องมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหแพงอะไรมากมายนะ ไม่รู้จะเขียมไปทำไมครับ มัน มันมีความสุขยังไงครับ เวลาเปลี่ยนถ่ายบ่อยๆเนี่ย เวลาชักก้านมันขึ้นมาโอ้โหเห็นน้ำมันเครื่องใส โอ้มีความสุขครับนะ เราซื้อรถมาเนี่ยเราก็เพื่อความสุขนะครับ เพื่อให้มันมีความสุขในชีวิตนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องอด อดอดอยากอยากนะ เพื่อที่ว่าจะลากน้ำมันเครื่องไปให้มันถึงหมื่นสองหมื่นโลถึงจะเปลี่ยนนะ แล้วชักขึ้นมานี่โหดำเป็นหมึกเลยนะ มันก็ไม่มีความสุขนะ แต่ถ้าท่านมีความสุขกับแบบนั้นก็ ก็มันก็เป็นสิทธิ์ของท่านนะครับ มันก็เป็นเรื่องของท่านนะ แต่บางก็ถ่ายบ่อย เอาบางท่านถ่ายบ่อยมันก็ เอ่อเปลือง อ่ะ ก็ ก็บางอยากถ่ายอะ แล้วที่เราทำอย่างอื่นมันเปลืองเปลืองล่ะนะครับ กาแฟกินก็ไปทำไมแก้วละห้าสิบบาทชงเองห้าบาทนะ อ่ะ ใช่ไหมครับ นะ เหมือนกัน เรามีความสุขตรงไหนเราก็ทำตรงนั้น สำหรับท่านที่มีความสุขกับการที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องที่หมื่นสองหมื่นโล มันก็ไม่ผิดนะครับ เพราะท่านมีความสุขของท่านแบบนั้นใช่ไหม <laughs> มัน มัน มันไม่มีใครผิดอะไรหรอกครับ แล้วมันก็ไม่พังด้วยครับนะ หรือถ้ามันพัง พังก็เป็นไงครับ พังก็แค่ซ่อมครับนะ มัน มันไม่ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับนะ ง่ายๆ อ่า ก็ อ่ะ สรุปนะครับ น้ำมันเครื่องก็เนี่ยแหละครับ สรุปไปแล้วนะ เอ่อ ครับ ตามนั้นแหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดี